ສະບາຍດີ LT Vision สิงคโปร์ตั้งเป้าสนามบินที่พลุกพล่านที่สุดในเอเชีย สนามบินชางงีของสิงคโปร์เคยได้รับรางวัลสนามบินที่ดีที่สุดในโลกติดต่อกันเป็นระยะเวลา 15 ปี ก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยเป็นสนามบินที่ดูแลนักท่องเที่ยวได้อย่างดีเลิศ และให้บริการลูกค้าด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ปัจจุบันครับสนามบินแห่งนี้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก โดยหวังว่าการปรับปรุงที่เกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาด จะช่วยทำให้สถานการณ์ที่เป็นศูนย์กลางของการบินชั้นนำของเอเชีย แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และความพยายามดังกล่าวครับ อาจจะทำให้ชางงีกลายเป็นสนามบินที่พลุกพล่านที่สุดในเอเชียสำหรับการท่องเที่ยวระหว่างประเทศในปี 2565 ซึ่งจะมาเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของสนามบินนานาชาติฮ่องกงที่การจราจรทางอากาศได้ชะลอตัวลงเล็กน้อยจากนโยบายโควิดเป็นศูนย์ของประเทศจีน อย่างไรก็ดีครับ การฟื้นฟูสนามบินชางงีก็มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของสิงคโปร์เช่นกันครับ เนื่องจากภาคการบินคิดเป็นสัดส่วนกว่า 5% ของ GDP สิงคโปร์ อีกทั้งยังมีการจ้างงานเกิดขึ้นราว 200,000 ตำแหน่งอีกด้วย โดยสนามบินชางงีมีการปรับปรุงตู้คีออสสำหรับเช็คอินและโหลดกระเป๋าได้ อีกทั้งผู้โดยสารยังสามารถใช้ประตูตรวจคนเข้าเมืองแบบอัตโนมัติผ่านการสแกนใบหน้าและม่านตา หากมีการลงทะเบียนไว้ในพาสปอร์ตได้ด้วย ส่วนเครื่องปรับอากาศและระบายอากาศถูกติดตั้งด้วยตัวกรองในมาตรฐานเดียวกันกับที่ใช้ในโรงพยาบาล และมีระบบฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตและยังมีหุ่นยนต์ทำความสะอาดอัตโนมัติที่ใช้ในการพ่นละอองเพื่อฆ่าเชื้อบนพรม นอกจากนี้ครับ สิงคโปร์ยังได้จัดสรรงบประมาณไว้ถึง 500 ล้านดอลลาร์สิงคโปร์หรือคิดเป็นงบประมาณ 1.23 หมื่นล้านบาท ในการกระตุ้นฟื้นฟูด้านการท่องเที่ยว โดยสนามบินชางงีสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 1.42 ล้านคนใน 2 เดือนแรกของปีนี้ เพิ่มขึ้นจาก 263,000 คนในช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งเมื่อเทียบกับฮ่องกงแล้ว พบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวน 157,000 คนใน 2 เดือนแรกของปี และสนามบินนานาชาติอินชอนเกาหลีใต้ที่ครองอันดับหนึ่งในเอเชียสำหรับการเดินทางระหว่างประเทศในปี 2564 รองรับผู้โดยสารทั้งหมดอยู่ที่ 675,452 คนใน 2 เดือนแรกของปีนี้เช่นกัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี